นักแสดงหนุ่มบอย ปกรณ์อยู่วงการมาหลายสิบปี เพิ่งจะได้มีโอกาสร่วมงานกับทาง จี ที เอช จี เอช เป็นครั้งแรกในภาพยนตร์เรื่อง Flat Girl ชั้นห่างระหว่างเรา หลังจากที่เคยร่วมแคสมาแล้วนับไม่ถ้วนไม่ว่าจะเป็นวัยอวนสี่ นี้ตามกาลิเลโอ สี่แพร่ง ห้าแพร่ง Ghost Lab และ สี่ร้อยสี่ สุกนิรันดร์รัน รัน ซึ่งล่าสุดเจ้าตัวได้ออกมาเล่าชีวิตการเริ่มต้นแคสงานให้ฟังว่า ทันทีที่โลโก้ จี ดี เอช ในป้ายวงกลมสีฟ้าที่ผูกได้ไว้สองข้างหมุนติ้วๆขึ้นในจอหนัง Flat Girl รอบสื่อพร้อมเสียงประกอบประจำที่ได้ยิน และได้เห็นทุกครั้งก่อนหนัง จี ดี เอช ฉาย ในใจของผมตอนนั้นรู้สึกตื้นตันจุกในคออย่างบอกไม่ถูก ในที่สุดหลังโลโก้นี้ก็จะมีหน้าของผมโผล่ขึ้นมาในหนังของปะแล้ว ใช่ครับผมผ่านการแคสหนังของ จี ดี เอช รวมถึง จี ที เอช มาหลายเรื่องมากๆนับไวๆก็ หกถึงเจ็ด เรื่องแคสมาตั้งแต่วัยอลวนสี่ สี่แพร่งห้าแพร่งแต่ก็ไม่เคยได้เล่นครับมากสุดก็เฉียดไปเฉียดมา ตลอดชีวิตการแสดงของผมนอกจากอยากให้คนที่ได้ดูผลงานของผมชอบในผลงานแล้ว มันอาจจะฟังดูตลกนะครับถ้าใครได้ยิน แต่ความฝันของผมไม่ใช่การได้รางวัล หรืออวาอะไรเลย แต่ความฝันสำหรับอาชีพนักแสดงของผมคือการได้เล่นหนังของ จี ดี เอช จี ที เอช วันนี้ผมฟินแล้วครับความฝันของผมเป็นจริงแล้วผมได้เล่นหนัง จี ดี เอช แล้วครับหน้ายิ้ม และมันกำลังจะออกสู่สายตาของคนทั้งประเทศวันนี้ ผมฝากความฝันนี้หนังเรื่องนี้เอาไว้ด้วยนะครับ Flat Girl ชั้นห่างระหว่างเรา